สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเน่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเน่ก็จะพามาอัปเดตรถนะคะ มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันค่ะ รถสำหรับครอบครัวนะคะ หรือว่าเดินทางนะคะ หรือว่ารถสำหรับผู้บริหารนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถตู้ที่นั่งสบายและนั่งได้หลาย ๆ คนนะคะ ก็รถคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเน่จะพามาชมรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นรถตู้ TOYOTA ALPHRAD สองจุดห้า S HYBIRD นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ แบบใช้ไปแล้วไมล์น้อยมาก ๆ เลยนะคะ เหมาะสำหรับผู้บริหารหรือว่ารถครอบครัวหรือว่าเดินทางได้เลยนะคะ ก็มาเดี๋ยวนี้จะพามาชมออปชันต่างๆนะคะ ภายในตัวรถและการใช้งานที่สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็ด้านหน้านะคะก็จะดูแบบกระจังหน้าดูแบบสปอร์ตมากๆเลยนะคะ แล้วอีกแบบหนึ่งก็รอบคันรถก็จะดูแบบ luxury มากๆเลยค่ะ น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ มีไฟทั้งหมด สอง ดวงด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตรงนี้ล้อนะคะ ก็จะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วด้วยกันนะคะ ให้มาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถตัวไฮบริดนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างก็จะมีระบบ บี เอส เอ็ม ด้วยค่ะ เป็น Blind Spot Monitor นะคะ ให้ด้วยนะคะ ส่วนรอบคันก็ดูแบบ Luxury มาก ๆ เลยค่ะ น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็เป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห ที่เก็บของเยอะมากเลยค่ะ เวลาที่เราเดินทางหรือไปไหนนะคะ กระเป๋าแต่ละคนก็แบบของเยอะใช่ไหมคะ ก็สามารถวางของได้เยอะมากๆเลย เบาะด้านหลังนี่ก็สามารถพับขึ้นแบบนี้ได้นะคะ หรือว่าเอาลงนั่งเวลาแบบเวลานั่งกันหลาย ๆ คนนะคะ ก็สามารถนั่งได้ทั้งหมด เจ็ด ที่นั่งเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเราแบบมีของเยอะแล้วก็พับเบาะขึ้นนะคะ แล้วก็เก็บอย่างนี้ นี่ค่ะ ก็ทำให้แบบภายในกว้างขึ้นมากๆเลย สามารถวางของสัมภาระต่างๆ ได้มากมายเลยค่ะ ส่วนถ้าตรงนี้ยังวางของได้ไม่ครบยังไม่จุใจใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็มีที่เก็บของอีกที่นึงค่ะ ก็จะมีด้านใต้นี้นะคะ สามารถเก็บของเข้าไปได้เลย โอ้โห เยอะมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็เก็บได้นิดหน่อยค่ะ ตรงนี้ แล้วส่วนยางอะไหล่นะคะ ก็อยู่ด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ โอเค เหมาะมากๆเลยค่ะ กับการที่แบบเดินทางหรือมีของสัมภาระเยอะๆนะคะ เดี๋ยวได้จะพาไปชมห้องโดยสารข้างในต่อกันเลยนะคะ ตามมากันเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูระบบไฟฟ้านะคะ สามารถที่จะกดจากกุญแจได้เลยนะคะ เป็นระบบ Smart Entry นะคะ นี่ค่ะ กดเปิดรถได้เลยนะคะ เวลาเราจะขึ้นรถ เวลาเราถือของเยอะๆ เราก็สามารถที่จะกดจากรีโมทได้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปห้องโดยสารกันต่อเลยนะคะ ตามมากันเลยค่ะ ค่ะพอเน่ได้มานั่งแล้วก็สัมผัสนะคะ ห้องโดยสารตรงนี้นะคะ ก็ทำให้สัมผัสได้ถึงความแบบสบายมากๆเลยนะคะเบาะก็นุ่มนะคะ นั่งสบายมากๆนะคะ เหมาะสำหรับการเดินทางมากๆเลยค่ะ แล้วก็นะคะภายในเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนัง Alcantara นะคะ ทั้งหมดนะคะ เป็นรถตู้ภายในนะคะ สามารถนั่งได้ทั้งหมด เจ็ด ที่นั่งด้วยกันนะคะ ซึ่งแบบดีมากๆเลยค่ะ ไปกันได้หลายคนเลยนะคะ ส่วนตรงเบาะนะคะ ก็สามารถปรับเบาะจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าปรับเอนหรือว่าปรับขนาดเบาะต่างๆ แล้วก็ที่รองน่องได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของวางแก้วต่างๆนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ มีความสะดวกสบายอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็สามารถปรับตรงนี้ก็จะเป็นไฟ Ambient Light นะคะ สามารถปรับเฉดสีต่างๆ ได้จากตรงนี้เลยนะคะ ได้ทั้งหมด เจ็ด เฉดสีด้วยกันนะคะ แล้วก็เพิ่มลมหรือว่าปรับแอร์อุณหภูมิต่างๆ จากตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเปิดสลูปเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้ด้วยนะคะนี่ค่ะ โอ้โหทำให้ห้องโดยสารรู้สึกแบบว่าโปร่งขึ้นนะคะ เวลาเราแบบไปสูดบรรยากาศ อากาศดีๆนะคะ ที่นอกเมืองอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ยังมีถุงลมให้อีกทั้งหมด เก้า จุดด้วยกันนะคะ ซึ่งทำให้แบบมีความแบบ safety มากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะติดตั้งหน้าจอให้ค่ะ เป็นหน้าจอ Android นะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ก็สามารถรองรับ Apple CarPlay Google หรือว่าต่อ Google Play หรือว่า YouTube วิดีโอต่างๆ ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถต่อเป็นระบบ Wi-Fi ได้เลยค่ะ ก็จะใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวเน่จะพาไปอยู่ข้างหน้ากันต่อนะคะ เดี๋ยวตามมากันเลยนะคะ ค่ะ พอเน่มานั่งตรงที่คนขับนะคะ ก็ให้สัมผัสถึงความแบบสบายมากๆเลยค่ะ เบาะนุ่มมากๆเลยนะคะ ที่แบบคนขับก็นั่งสบายเหมือนกันค่ะ ถ้านี่เป็นคนขับนี่ต้องหลับแน่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเราสามารถใช้อะไรได้อีกนะคะ ภายในตัวรถนะคะ ตรงนี้นะคะด้านหลังนะคะ เราก็สามารถปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าจากตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องแบบอ้อมไปอ้อมมานะคะ ในการเปิดประตูนะคะ แล้วส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะมาดูว่ามีพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยระบบ มัลติฟังก์ชันนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเลือกโหมดต่างๆ จากตรงนี้ได้เลยค่ะสำหรับไมล์คันนี้นะคะ วิ่งไปน้อยมากๆเลยค่ะ วิ่งไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเท่านั้นค่ะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ เหมือนซื้อรถใหม่เลยค่ะ แล้วก็มีระบบ Voice Control ด้วยค่ะ มีการสั่งการด้วยเสียงนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอระบบรองรับระบบ Apple CarPlay และ Auto Android ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ สามารถปรับและใช้งานได้สะดวกสบายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะคะก็จะมีกล้อง digital inner mirror นะคะ ที่สามารถให้เรามองภาพได้แบบเสมือนจริงเลยทีเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะด้านหน้านะคะ ก็จะมีเบาะนะคะ เบาะเป็นหนัง Alcantara เหมือนกันค่ะทั้งสองฝั่งแล้วก็นั่งสบายเหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถนะคะที่เนี่ยดูหรือว่าอยากได้ข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ ขายอยู่ที่ราคาสองล้านแปดแสนบาทค่ะ แล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็สามารถดาวน์ได้น้อยมากๆเลยค่ะ เพียง หนึ่งแสนบาทท่านก็สามารถรับรถไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับการพาชมรถวันนี้นะคะเนี่ยก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ยัง work from home หรือว่าอยากชมรถที่อยู่ที่บ้านอยู่นะคะ หรือว่าอยากมา test drive ก็ได้นะคะ หรือว่าโทรมาแจ้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเนี่ยจะสไลด์รถไปให้ดูที่บ้านได้เลยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ